สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะคะวันนี้ก็เจอกันในคลิปแบบ Random กันอีกเช่นเดิมนะคะกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะยอมทิ้งอีโก้นะคะจะยอมลดอีโก้ลงเพื่อคุณได้ไหมมาถ้าพร้อมแล้วไปส่องพร้อมๆกันเลยจ้า ให้คุณนะคะนึกถึงคนคนนั้นที่คุณอยากถามถึงได้เลยนะใครมาเจอคลิปนี้นะคะเรื่องราวอาจเป็นของคุณก็ได้นะ เขาคนนั้นจะยอมลดอีโก้ลงเพื่อคุณได้บ้างไหม อ่าใบแรกนะคะอะไรเอ่ยคิงถือถ้วยนะคะ และอะไรเอ่ย The Moon และอะไรเอ่ย หกถ้วย อืมคือจะต้องบอกเลยว่าการที่ตัวเขาเนี่ยนะคะมีอีโก้นะตัวเขาเองก็ไม่ค่อยแบบสบายอกสบายใจเท่าไหร่และยิ่งยิ่งต้องผิดใจกับคุณยิ่งต้องหมางเมินกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาเขายิ่งไม่สบายใจเข้าไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นนะคะแม่หมอว่าถึงเขาจะลำบากใจเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงปรี๊ดแค่ไหนนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะเขาจะยอมลดอีโก้ลงเพื่อคุณนั่นเองค่ะเอ่อเพื่อที่จะได้เหมือนแบบ เขาเขาจะได้สบายใจคุณจะได้สบายใจอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าการที่เหมือนกับว่าเขาคิดว่าการที่แบบยิ่งยิ่งมีอีโก้ยิ่งแบบมีความไม่ยอมกันอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ยิ่งทำให้ไม่มีความสุขอะไรแบบเนี้ยเออเข้าไปใหญ่เลยซึ่งไม่เป็นการดีอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเขานะคะจะยอมลดอีโก้ลงเพื่อคุณแน่นอนจ้านะอ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณเองค่ะเขาจะยอมวางอีโก้นะยอมลดลงเพื่อคุณเพื่อให้เอ่อเกิดความสบายใจแก่กันทั้งสองฝ่ายนั่นเองค่ะโอเคใครอยากให้คลิปนี้เป็นของเรานะคะก็น้อมรับพลังงานดีๆจากไพ่ไปเลยนะคะนะขออธิษฐานนะคะให้เรื่องราวเป็นของคุณไปส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยจ้าอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือเอ่อชมคลิปแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเราหรืออยากจะดูจะรู้ให้แน่ใจไปเลยแม่หมอว่าเรื่องราวที่แท้จริงของตัวเองเป็นยังไงนะคะจะเหมือนที่ดูคลิปไปไหมอ่ะก็ทักมาได้จ้านะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะวันนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายใครอยากให้แม่หมอทำหัวข้ออะไรนะคะก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เช่นกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ